เสียงเพลงยังดังเหมือนเดิมเลยนะ กับ map นี้ Grimoire Era ก็ทะเลทะโลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Grimoire Era และใช่แล้วพี่ไม่ได้เล่น map นี้มาเดี๋ยว เบาเสียงเพลงก่อนดังเกิน พี่ไม่ได้เล่น map นี้มาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เลยนะคุณผู้ชม อัปเดตปุ๊บไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ว่ามีหลายคนนะครับคอมเมนต์บอกพี่ว่าพี่ครับเล่น map นี้ที ฉะนั้นจัดไปฮะคุณผู้ชม ร้าน ezcry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้ม ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาฟาร์มกันต่อนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยเนาะ ก่อนจะไปฟาร์ม เราจะมาสุ่มเผ่าใหม่ก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีเผ่า Dark Elf เผ่าเอ่อ Angel นะฮะ เป็นเผ่าใหม่ทั้งสองเผ่าเลย ใช่ครับ ผมอยากได้ ใครบ้างจะไม่อยากได้นะฮะ เดี๋ยวลองสุ่มดูก่อนละกัน ผมมีอยู่ ห้าสิบหก spin น่าจะได้สักเผ่าหนึ่งนะฮะ สุ่มเลยละกันนะฮะ ฮึบ โอ้โห หมุนแบบนี้เลยเหรอ โอเค เราได้เป็นเผ่านี้นะครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆ คุณผู้ชม ไม่ได้เผ่ามนุษย์มันธรรมดาเกินไป เผ่าเอลฟ์อีกแล้วฮะ รู้สึกว่าเผ่าเอลฟ์จะออกง่ายกว่าเดิมเนาะ หลังจากมี Dark Elf นะครับ ก็ดีเลยนะ อย่างน้อยขอเป็น Dark Elf ก็แล้วกันนะคุณผู้ชม อยากได้อยู่ เดี๋ยวนะ ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ได้แล้วอ่ะคุณผู้ชม คือมันได้ง่ายเกินไปปะฉะนั้นสุ่มต่อแล้วกันนะฮะ คือเมื่อกี้นะครับที่อ่านความสามารถของเผ่า Dark Elf เนี่ยมันบอกไว้ว่ามันสามารถขโมยเลือดได้นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ mana regen เร็วขึ้นด้วยประมาณนั้น จริงๆมันก็ดีนะ มันขโมยเลือดได้อะดีจัด แต่ก็นั่นแหละครับ เรารีทิ้งไปแล้ว เราก็จะต้องสุ่มใหม่ ได้แล้วคุณผู้ชมก็เป็น Dark Elf แล้วกันนะ ลุยเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาเล่นกันต่อ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะครับ นี่ อุ้ยทำไมตัวเรามัน เออเดี๋ยวนะทำไมผิวมันคล้ำ อ๋อ เป็น Dark Elf นี่หว่า เออว่ะ ลืมลืมลืม แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราไม่สามารถแปลงร่างเอออาวุธเราได้แล้วนะคุณผู้ชม Grimoire นะ ก็ต้องมีต้องมี orb ก่อนนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะได้จากพวก raid มอนที่มันมา raid หมู่บ้าน ซึ่งมันจะมีประกาศในช่องแชทถ้าจะไม่ผิดนะ เออ แล้วก็ตอนนี้มีสกุลเงินใหม่ด้วย เอาจริง คือตอนเนี้ยโคตรงงเลยว่ามันมีอะไรบ้างนี่ฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่โค้ดกันก่อนนะครับคุณผู้ชม ฮะ มันจะมีโค้ดใหม่อยู่ เดี๋ยวใส่โค้ดก่อนเลย ไม่รู้ว่ามีโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ โอเค ได้ เอ็กซ์ พี คูณไปด้วย ตอนนี้ เอ็กซ์ พี คูณสอง ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีประมาณนั้นแหละ ฉะนั้นอย่างแรกเลย เดี๋ยวพี่จะไปฟาร์มก่อนนะครับ แล้วก็ skill Sword Magic ของเราตอนเนี้ยมันมีมาเพิ่มเนาะ ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ แม้ว่าจะแปลงร่างไม่ได้นะครับ เป็นดาบที่มันใหญ่ล้ำบึกอะนะ เออ แต่ไม่เป็นไร เล่นได้อยู่ คิดว่า โอเค ไปทำ quest ต่อนะครับ นี่ เอ้ย เดี๋ยวก่อนมาทำ quest มารับ Daily Reward ก่อนนะครับ เผื่อจะได้ของดี ขอของดีได้ไหม โอเค Grimoire Spin ถือว่าดีแบบมากๆแล้วนะครับ ได้มาสี่เลยเหรอ โอเค เยอะอยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ Grimoire Spin เรามีเท่าไหร่ น่าจะเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าได้จากโค้ดด้วย แทบไม่ได้สุ่มใหม่เลยเนาะ พวก Grimoire Spin นะครับ เดี๋ยวแวะเซตจ่อหมอนี่ก่อน หมอนี่อาจจะ drop อาวุธนะครับคุณผู้ชม คือเรายังไม่เคยได้เลยด้วย ฉะนั้นก็ต้องลองดูนะครับ Sword combo เหมือนเดิมไหมเนี่ย โอเคโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตีแรงจัดโอเค Sword Invoke นี่เรียกดาบมาก่อน Sword Slash โอ้โห เอาจริง ฟาร์มยากกว่าเดิมเยอะนะครับ คือถ้าแปลงร่างไม่ได้นี่ฟาร์มยากมาก โอ้และเซิร์ฟนี้ค่อนข้าง ping น่าจะต้องมีการย้ายเซิร์ฟเกิดขึ้นแน่นอนฮึบหนึ่งสอง สาม หนึ่งโอเคเรียบร้อยตุยอุ้ยมีหลอด เอ็กซ์ พี ตรงนี้เลยเหรอโอ้แจ่มว้าวมากแต่ว่าเดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปถึงที่ฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยย้ายเซิร์ฟโหคือ map ทำดีมาก map กว้างมากแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเลเวลตันจะอยู่ที่เลเวล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับและใช่ครับตอนนี้เราเลเวลแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบจ้ะทุกคน <laughs> ฟาร์มกันมันแน่นอนนะฮะเอาจริง อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เราต้องมาฟาร์มนะครับจุดรับ quest เราแน่นอนฉะนั้นเดี๋ยวจะรับ quest ได้ก่อนนะครับ quest giver แปดเนาะคุยกับเขาเลยครับนี่ Low Mana Bandit Low Mana Knight Low Mana King นะครับไม่แย่มั้งผู้ชม ping ร้อยหนึ่งน่าจะได้อยู่นะฮะเดี๋ยวนะ quest giver อยู่ไหนแล้วเดี๋ยวมารับ quest ก่อน ไม่สิรับ quest ไปแล้ว มอนเรามันชื่อว่า Low Mana Bandit ใช่พวกนี้หรือเปล่า อุ้ยตีไม่เข้า Low Mana Knight ไม่ใช่ครับผิดตัวน่าจะมอนกองแถวนี้นะคุณผู้ชม ถ้าไปกองนั้นเราอาจจะตุยได้ดูทรงแล้ว มอนน่าจะโหดอยู่ มอนไม่เหมือนกันเลยแฮะ แปลกมากลากมา คือมัน ping แฮะคุณผู้ชมเซิร์ฟนี้ ping ทุกเซิร์ฟเลยปะเนี่ยเดี๋ยวลองฟาร์มดูก่อน ลากมา skill โอเค นี่ต้องฟาร์มตรงนี้ยาวๆฮึบ ฮึบ ฟาร์มท้อนะคุณผู้ชมเหมือนฟาร์มแค่ชุดเดียวมอนก็หายแล้วนะถือว่า damage เราแรงมากๆนะครับลากมา ฮึบฮึบ โอเค โอเค เลเวลขึ้นมาสี่เลเวลเลยนะคุณผู้ชมเหมือนเลเวลมันจะขึ้นง่ายกว่าเดิมนะ quest ต่อไปไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเช็คได้ไหมยกเลิก quest นี้ก่อน quest ต่อไปเราต้องเอ่อเอ้ยรับได้แล้วเหรอเหมือนรับ quest ได้แล้วนะครับ quest นี้ Low Mana Knight <laughs> เพิ่งรู้ว่ารับ quest ได้แล้วโอเคจะได้ฟาร์มจุดนี้ น่าจะดีกว่า มอนมันน่าจะเก่งกว่านะครับ แต่ว่าข้อเสียเลยมอนโคตรไกล ลากโคตรลำบาก น่าจะเหมือน Blox Fruits เนาะที่แบบว่ามีอาวุธตีไกลนะครับ อันนี้คือลากกันมันมากไกลจัดเลยนะ แต่ได้อยู่นะครับ โอ้ยมอนมันจะเดินกลับไปเนี่ยเดินมาเร็ว โอเคลากมาลากมา มอนมาอย่างเยอะ โอเคหนึ่งสองสามไม่หมดไม่หมด skill ไป เฮ้ย skill ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่างนี้ก่อนแล้วกัน โอเคได้อยู่หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเพิ่มมาสี่เลเวลนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆฉะนั้นเราจะอัพ stat กันเลยดีกว่า stat โอ้มีอยู่สองร้อย point เลยเหรอเพิ่งเห็นเราจะลงไปที่ magic นะครับคุณผู้ชมสองร้อย point เลย แล้วยี่สิบสาม point ก็ลง magic เหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวผมจะฟาร์มตรงนี้นะครับจนกว่าจะถึงเลเวลแปดร้อยเนาะแล้วก็จะไปจบที่บอสกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมเลเวลแปดร้อยแล้วนะคือแบบว่า <laughs> โคตร lag เลยนะคุณผู้ชม ฟาร์มไป lag ไปอยู่ ping ขึ้น สองพัน เนี่ย oh my god มอน warp มาตีเราเกือบตุยแต่โชคดีที่ยังไม่ตุยนะเกือบไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวอัพ stat นิดนึงนะครับคุณผู้ชมก็ระหว่างฟาร์มเนี่ยผมก็อัพไปด้วยนั่นแหละ stat นะครับมันจะได้ฟาร์มได้แบบง่ายๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อ เอ็กซ์ พี คูณเพิ่มจะได้ฟาร์มได้รวดเร็วกว่าเดิมหน่อย ไม่งั้นเนี่ยอีกยาวนะครับกว่าจะฟาร์มถึงนู่นถึงนี่ถึงนั่นโอเคซื้อมาแล้วหนึ่งชั่วโมงก็จะฟาร์มยาวๆต่อนะ quest ต่อไปนะครับเป็น quest โลมานาคิงก็เป็น quest ตีบอสนั่นเองนะบอสก็เกิดพอดีเลยนะครับคุณผู้ชมอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะได้ เอ็กซ์ พี จากบอสเท่าไหร่ น่าจะได้เยอะอยู่นะเพราะว่ามี เอ็กซ์ พี คูณด้วยนะครับ อ่าโอเค ฟาร์มได้อยู่ damage ค่อนข้างแรงนะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่า raid มันจะมาตอนไหนอยากให้มันมาเร็วๆเหมือนกันนะ เผื่อที่จะ drop นะครับ drop orb ไว้แปลงร่างเนาะ ฮึบหนึ่ง โอเค ถอยถอยฟาร์มฟาร์มเรื่อยๆโดนบ้างไหมเนี่ยโดนอยู่เนาะ โดนทุกดอกเลยโอ้หนึ่งสองสามสี่โอ้โห เพิ่มมาเจ็ดเลเวล Holy shit เจ็ดเลเวลเลยอะโคตรเยอะนะครับโอ้โหดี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 ถ้าไม่ใส่ เอ็กซ์ พี คูณน่าจะได้ประมาณสามเลเวลนะครับคุณผู้ชมสามเลเวลครึ่งประมาณนั้นเอออันนี้ได้มาเจ็ดเลเวลเลยคุ้มจัดนะครับ ฟาร์มเร็วกว่าเดิมแบบสองเท่ากันเลยทีเดียวเชียว ดีแล้วนะคุณผู้ชม เราต้องการที่จะฟาร์มแบบ high speed เอาจริงอยากรู้เหมือนกันว่าจุดต่อไปเนี่ยเลเวลเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะประมาณเลเวลเอ่อแปดร้อยห้าสิบมั้งคิดว่านะครับ น่าจะแปดร้อยห้าสิบได้นะเนี่ย ping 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 เกาะขาเกาะแข้งเกาะขา <laughs> ping หนักจัดนะครับ map นี้เมื่อก่อนมันไม่เคย ping ขนาดนี้เนาะอันนี้น่าจะ map ขยายใหญ่กว่าเดิมนะครับไม่ก็ นั่นแหละ Roblox เน่านะครับคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าไปเซิร์ฟไหนก็ ping หมดเลยงงมากๆอาจจะต้องซื้อเซิร์ฟ V นะเอาจริงนะครับคุณผู้ชม แต่เซิร์ฟ V ค่อนข้างที่จะหลายบาทหลายสตางค์อยู่เนาะ ฮึบโอเคก็ฟาร์มแบบ ping ping มีก่อนเนาะคุณผู้ชม น่าจะไม่ขัดใจคนดูเท่าไหร่เพราะว่าพี่ก็ตัดแบบซึบซับซึบซับ โอเค ตอนนี้ผมเลเวลเก้าร้อยหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งใช่ครับ มันสามารถเปลี่ยนจุดฟาร์มได้แล้ว นี่ กดดู นี่ ตอนนี้เปลี่ยนที่แล้วนะ แต่แหมโคตรไกลเลย สามพันสี่ร้อย เมตร ไกลจัดดิ The Villager is under attack เราจะต้องไปที่หมู่บ้านครับคุณผู้ชม ด่วนจีจีจูเลย <laughs> รีบไปด่วนนะครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นข้อความแบบเนี้ย หมายความว่ามีตัวตัวละครมีมอนเนี่ยมันมา raid หมู่บ้านอยู่ เราจะต้องไปเข้าร่วม raid นะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะมีของดีในการแปลงร่างของเรานั่นเองเนาะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะ drop หรือเปล่า ถ้า drop ก็ดี ถ้าไม่ drop ก็ไม่ดี <laughs> ขอให้มัน drop นะครับ หมู่บ้านน่าจะมาทางนี้ถ้าจะไม่ผิด นี่นี่นี่มาถึงแล้ว คือจริงอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมจะมาเล่น raid คือไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง มันต้องเล่นยังไง ไม่รู้เลยจริงๆนะอันนี้โอเคเห็นแล้ว มันจะมีมอนมาแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เราจะต้องช่วยกำจัดมอนน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ โอเค น่าจะไม่ยากนะครับ โอเคมา ลากมา โอเค โอเค กำจัดมอนได้หมดนะครับคุณผู้ชม มอนที่มันเป็นแดงๆอ่ะ อุ้ยมัน มันมาตีคนในหมู่บ้านจริงๆด้วย โอ้ คนในหมู่บ้านจะตายไหมเนี่ย น่ากลัวจัดมอนพวกนี้ ฮึบ อือ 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 โอ้ แต่ว่าเลือดมันไม่ได้เยอะนะครับ ให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะดีด้วย เออ ให้ อี เอ็กซ์ พี ดีมากเลยนะ ไม่แย่เลยนะคุณผู้ชม โอเค โอเค ช่วยกันนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ร่วมด้วยช่วยกัน ฮึบ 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 เหลือตรงนู้นอีกสามตัว ลุย โอ้ พลังยูโน่นี่มันดีจริง ติด combat เฉย โอเค เหมือนจะไม่ drop นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็ได้เหรียญในนี้มาด้วยนะครับห้าร้อยเราได้มาเป็นอันดับสองเนาะ ก็ตามนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้แย่เนาะ การที่จะมาเล่น raid ได้เลเวลมาด้วยนะครับสองเลเวล ไม่แย่ไม่แย่เลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะจุดฟาร์มตรงนี้มันคุ้นๆหรือเปล่านะ <laughs> มันเหมือนกับจุดที่เราเคยฟาร์มเลย มันมันแบบคล้ายกันมากๆเลยนะครับ โอ้ Quest Giver เก้า Marauder Wizard Strong Marauder Wizard Marauder Wizard บอสโอ้โห quest level หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันนี้ quest level หนึ่งพันนะครับ โอเค อันนี้เป็น quest level เก้าร้อย เดี๋ยวจะไปดูบอสก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม บอสน่าจะอยู่จุดคล้ายๆแบบเดิมหรือเปล่า ถ้าคล้ายแบบเดิม อ๋อไม่เหมือนเดิมนี่หว่านี่บอสอยู่นี่นะครับ บอสอยู่ไม่ไกล ฉะนั้นเดี๋ยวผมจัดการบอสก่อนแล้วกันนะ โอ้แต่มันแคบมากเลยแถวนี้ โอเค จัดการบอสก่อน เผื่อจะ drop ของดี โอ้โหยบอสใช้พลังคุ้นๆเนี่ย Reinforcement ใช่ไหม พลังแบบนี้ หรือพลังอะไรเอ่ย แต่พลังคุ้นมาก ฮึบ โอเค โอเค โอ้บอสมันเดินไกลมากเลยนะ ระวังโดนบอสโจมตีนะครับ เหมือนน่าจะตีแรงอยู่ ฮึบ ฮึบหนึ่งสามโอเค โอเค โอเคเรียบร้อยบอสตุยครับเลเวลไม่ up แต่ว่าได้ เอ็ก พี ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ หมื่นแปดพัน นะครับ ใช้ได้ มารับ quest กันดีกว่า quest แรก Marauder Wizard นี่มันมาตรงไหนเอ่ย น่าจะตรงนี้นะ ใช่แหละ ไม่ใช่ต้องใช่อ่ะ ลากมา อ่า Marauder Wizard นะครับ ฟาร์มตรงนี้จนกว่าจะเลเวล หนึ่งพัน ฟาร์มไปเลยครับหนึ่งร้อยเลเวล โอ้โห เอ็ก พี คูณเหลือเท่าไหร่ เอ็ก พี คูณเหลือสิบสองนาที น่าจะได้อยู่ ลากมายาวๆ ตรงนี้ลากง่ายเนาะ มอนมันอยู่ใกล้กันมากๆนะครับ ลากเป็นกลุ่มเป็นก้อน ชิวจัดตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง ตายไหม สาม โอเค ชุดเดียวหาย ถือว่าดีครับ ฟาร์มง่ายเลยอย่างนี้ รู้สึกว่าทุกที่เนี่ย มอนมันจะให้ค่าแปดตัวตลอดเลยนะ ก็ดีแล้วนะครับ ลาก ลาก เหมือนเซิร์ฟเริ่มไม่ ping แล้วนะ ดีแล้ว เพราะว่าเซิร์ฟนี้ตอนแรกโคตรจะ ping ping เกาะขาแบบเน้นๆ ลากมา หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยอุ้ย เหลือตัวหนึ่ง ตี ตี ได้มาสี่เลเวลอยู่นะ ก็น่าจะฟาร์มไม่ยากนะครับ ถ้าเลเวลมันขึ้นเร็วแบบนี้ตลอดอะนะ โอ้ยลืมรับ quest รับ quest ก่อน อ่ะ quest แรกก่อนนะครับ เราจะไปรับ quest สองซะแล้ว <laughs> ใจร้อนไปนิดนึง โอเค ตอนนี้ผมเลเวล เก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ อีกสองเลเวลจะได้เปลี่ยน quest แล้ว <laughs> โคตรเหนื่อยนะครับ อันนี้ก็เติม เอ็ก พี คูณสองมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าที่เติมไปชั่วโมงแรกเนี่ย หมดแล้ว อันนี้คือฟาร์มนานอยู่นะคุณผู้ชม <laughs> ฟาร์มแบบช่ำๆ แต่ว่าเอาจริงเลเวลมันก็ไม่ได้เพิ่มยากขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้ เอ็ก พี คูณสองด้วย ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็น่าจะนานกว่านี้แบบมากๆแน่นอนนะ นี่ลากมา quest นี้เสร็จก็น่าจะเลเวล หนึ่งพัน พอดีนะครับ เราก็จะได้ไปฟาร์มด้านบนเนาะ บอสก็น่าจะเกือบเกิดแล้ว คือบอสเนี่ยผมก็จัดการไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากขนาดนั้น อ่ะ โอเค ตอนนี้เลเวล หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับ คุณผู้ชมเพิ่มมาสี่เลเวลเนาะ ก็จัดการเลยคุณผู้ชม stat ที่เหลือนะครับ ผมจะลงไปที่ เอ่อ defense ละกันเนาะคุณผู้ชมเน้นเลือดก่อน ตอนนี้ magic เราเต็มแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ เพราะว่าเลเวลเอ่อของ map นะตอนนี้ที่ตันนะครับ คือตันที่เลเวล หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ มันก็จะแค่นั้นแหละนะครับ ต่อไปเป็น quest Strong Marauder Wizard นะครับ ตรงนี้เลย ด้านบนนะครับคุณผู้ชม น่าจะได้ เอ็ก พี เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็ดีกว่าเดิมแหละเนาะ เอ็ก พี เยอะกว่าเดิม มอนมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้กันนะครับ ไม่ได้แย่เนาะ นี่ ไม่รู้ว่าต้องตีกี่ครั้งถึงมันจะตุย ฮึบ ฮึบ โอเค หนึ่ง combo พอดีเป๊ะๆนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่ายังฟาร์มง่ายอยู่ เดี๋ยวเรามอนเกิดก่อน ซึบ ไม่ตายว่ะคุณผู้ชม ถ้า skill โดนไม่หมด มอนมันก็ยังไม่ตายนะ เลือดมันเยอะแหละ เอาจริงนะครับ ตอน quest แรกเนี่ย quest พวกเนี่ย เอ่อ skill โดนไม่หมดก็ตายแล้ว อันนี้ต้องโดนครบเลยนะครับ ก็ถ้าแบบว่าระหว่างการฟาร์มเลเวลนะครับ มันมีหมู่บ้านมาบุกเนี่ย หรือว่ามีแบบว่าพวกมอนมาบุกหมู่บ้านเนี่ย เออ นั่นแหละ <laughs> ผมก็จะไปจัดการนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอยากแปลงร่างอาวุธแล้วเหมือนกันนะครับ คือตอนเนี้ยมันยังแปลงร่างไม่ได้คุณผู้ชม มันแปลงร่างไม่ได้นะครับ อืม เรายังไม่ได้ orb อันนี้นะครับ เขาบอกว่า orb อันเนี้ยมีโอกาส drop นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่รู้ว่ามัน ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะ เฮ้ยคุณผู้ชมมัน drop ของ โอ้ drop ของเฉย นี่มัน drop มาเป็นอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ลืมดู เอออันนี้อันนี้คุณผู้ชมนี่ drop มาเป็นอันนี้นะครับเอ่อ beaded necklace นะครับคุณผู้ชมนี่ใส่ไปเลย แต่ว่าเหมือนมันจะใส่ทับกับอันเก่าไม่ได้นะครับก็ต้องเปลี่ยนอันเลยเนาะมันเป็นในส่วนของ necklace นะครับคุณผู้ชมก็อันนี้เนี่ยบวกเลือดสามร้อยแล้วก็บวก mana อีกนะครับอีกสามร้อยก็คือดีกว่าอันเก่ามากๆเลยนะเออบวก mana อีกสามร้อยนะคุณผู้ชมถือว่ามี mana ใช้เยอะขึ้นแล้วก็เลือดเยอะขึ้นอีกสามร้อยเลยนะไหนดูดิอุ้ย เท่อยู่นะเนี่ย ทรงโกทรงโก ตอนนี้เราก็เลเวล หนึ่งพันห้าสิบเก้า เลยนะคุณผู้ชม ก็ผ่านมา ครึ่งชั่วโมงแล้วอะเอาดีๆ ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ต้องฟังมันต่ออะยาวๆอุ้ยดีใจมากกว่าจะ drop ของสักชิ้นหนึ่ง มัน drop ยากอยู่นะ ตีไปหลายครั้งมากเลยนะครับ เหมือนยิ่งบอสที่มันอยู่ไกลๆอ่ะพวกเลเวลสูงๆนะครับ มันจะยิ่ง drop ของยากโอ้คุณผู้ชมเพิ่งเห็นตอนนี้มี monster มาบุกหมู่บ้านแล้วครับ <laughs> Let's go รีบไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ หมู่บ้านไปทางไหนนะอ๋อโอเคเราอยู่ใกล้หมู่บ้านอยู่แล้วนะคุณผู้ชมถือว่าโชคดีมากขออนุญาตเป็นแต้มอันดับหนึ่งเพราะตอนนี้ในเซิร์ฟมีแค่สามคนเอง ผมอาจจะได้อยู่นะหรือเปล่าแต่มันเยอะนะเนี่ยโคตรเยอะไหวปะเนี่ย จะไหวเหรอวะเยอะจัดไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดู โอเคทีละตัวแล้วกัน ลากได้ไหม น่าจะลากได้นะโอเคลากได้นะครับคุณผู้ชม ก็จะใช้เป็นการลากแทนนะครับ ทีละหลายๆตัว เพราะว่าถ้าแบบมาทีละตัวเดี๋ยวมันลำบาก นี่ทีละสองสามตัว หนึ่งสองอุ้ยมันมาบุกเรื่อยๆเลยนะตัวละหมื่น เอ็กซ์ พี อะคุณผู้ชม เอาอะไรมาไม่คุ้มนะครับ <laughs> โอเค ลากมา ผมจะลากมาให้หมดเลยนะครับ ลากมาเยอะๆหนึ่งสองสามตรงนี้สามสี่ตัว จริงๆชาวบ้านอาจจะตุยหมดก่อนก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ชาวบ้านจะตุยหมดก่อนไหมเนี่ยเอาดีๆ โอ้ โอเคเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเราได้มาพันหนึ่งเลยนะฮะ ว่าแต่ได้อะไรบ้างเมื่อกี้ดูไม่ทันเอาจริง ได้อะไรมาบ้างวะเนี่ยเมื่อกี้ ดูไม่ทันเลยนะครับ ได้ออฟหรือยังเอ่ยลองแปลงร่างดูโอเค ยังไม่ได้ครับคุณผู้ชม แต่ว่าเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับว่าได้อะไรบ้างแล้วก็เหมือนจะได้ของมาเยอะเอ้ยนี่มีบอสนี่แอตตา อันนี้ป่ะเราต้องฆ่าบอสหรือเปล่าที่มัน drop ของ โอเค เดี๋ยวฆ่าบอสแทนแล้วกันนะครับ นี่มันมีบอสอยู่จริงด้วย เหมือนเขาบอกว่า orb เนี่ยมันจะ drop จากของนะ drop จากบอสนะ โอเค อุ้ยโอ้โหโดนพลังคนอื่นเดี๋ยวจะตุยเอาคุณผู้ชม โอ้โหแอตตาตีแรงจัด จะโดนบอสตีแล้วกันอยู่ห่างแบบห่วงๆ ตรงนั้นตีไป หนึ่งสอง สามโอเค เราจะสอย คนที่ใช้พลังน้ำด้วยแล้วกัน มันคือแผนที่ชั่วร้ายมาก โอเค โอเค เรียบร้อยตายอีกแล้ว <laughs> โอเคเรียบร้อยครับได้มาสี่เลเวลได้โอ้โห เอ็กซ์ พี มาแบบเบิ่มๆแต่ก็นั่นแหละครับไม่ drop orb นะครับคุณผู้ชมค่อนข้างจะเกลือแบบมากๆนะครับเฮ้ยเขา drop เหรอ drop ไหมคนนี้คนนี้ drop เหรอโหแต่เราไม่ drop ไง <laughs> โอ้โหเศร้ามากเดี๋ยวไปฟาร์มมันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมจุดเดิมสามเรียบร้อยตอนนี้ผมเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง แล้วนะครับเกินมาอีกสองเลเวลเลย คือแจ่มว้าวมากโอเค เรามาเปลี่ยน quest กันดีกว่าครับ Marauder Wizard นั่นเอง เป็นตัวนี้ ที่อยู่ด้านบนเป็นบอสนะครับรอบนี้ บอสตัวนี้ก็กำจัดไม่ยากนะครับแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่มันแคบ เราก็จะโดน damage แบบซึมๆได้ ฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเฮ้ยบอสจะตายแล้วตีเลยตีสุดอู้ กี่เลเวลไหมเนี่ย ได้มาเจ็ดเลเวลนะครับ holy เยอะจัด แล้วก็ที่ไป quest ต่อไปน่าจะเลเวล หนึ่งพันสองร้อย เนาะ ก็ต้องฟาร์มตรงนี้อีกยาวๆนะครับคุณผู้ชม ฉะนั้นผมอาจจะตัดคลิปแบบซุบซับซบเซฟนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะยาวมากครับคลิปนี้ เพราะตอนนี้ผมเองก็ฟาร์มมาประมาณสองชั่วโมงกว่าเลยนะฮะ เหนื่อยใจมากเลยคุณผู้ชมผมฟาร์มจน อี เอ็กซ์ พี คูณที่เติมมาเนี่ยหมดไปแล้วนะครับสองชั่วโมง โอ้โอเคแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้เราเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แล้วอีก quest เดียวผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยน quest ได้แล้วนะครับ เออนี่ก็มาจัดการบอสตัวนี้ก็น่าจะเปลี่ยน quest ได้แล้วแหละบอสเลือดเหลือนิดเดียว skill เดียวสอง skill น่าจะหายเรียบร้อย เลเวล หนึ่งพันสองร้อยสอง แล้วนะครับ ก็โอเค น่าจะเปลี่ยน quest ได้แล้วนะคุณผู้ชมนี่เปลี่ยน quest ได้แล้วจริงๆด้วยนะครับอีกที่นึงเนี่ยอยู่อีก สี่พัน สี่พัน กว่าเมตรอะโคตรไกลเนี่ยแต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่แล้วกันนะผมจะไปสุ่ม grimoire ใหม่อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า grimoire ใหม่นั้นเราจะได้ grimoire อะไรและผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนเนี้ย grimoire spin ของผมเนี่ยมีกี่อันนะครับคุณผู้ชมนี่หวัดดีครับคุณลุงเฮ้ยไม่ใช่คุณลุงนี่หว่าหวัดดีครับโอ้เปลี่ยนรูปแบบการสุ่มใหม่เหรอ เรามี spin อยู่หนึ่งร้อยสิบเก้า spin คุณผู้ชมเยอะแบบมากๆนะครับเดี๋ยวลองสุ่มดูตอนนี้ grimoire ก็จะมีเพิ่มมานะครับเป็นไฟแมกนานะครับแล้วก็ grimoire Lightning นะครับ grimoire สายฟ้าใจจริงอ่ะอยากได้ grimoire สายฟ้า แต่ก็อันไหนก็ได้คุณผู้ชมลองสุ่มดู ได้ Dark ครับคุณผู้ชม Dark จริงๆมันมี skill ใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวใช้ดูเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมอัพ stat มาไว้แล้วด้วยนะครับ skill ใหม่อันนี้ skill แรก Dark Cut นะครับเหมือนเดิม Dark Slash เหมือนเดิมเอาจริงแต่มันสวยกว่าเดิมปะ เออแล้วก็ Dark Dimensional นะครับอันนี้เป็น skill ใหม่ ไอ้ปาดรอบๆ Dark Ultimate ปึ้ม ก็ประมาณนี้ Dark ที พี ประมาณนี้ Dark ที พี เนี่ยมี damage นะครับ ก็ตอนนี้เอาจริง grimoire Dark ก็ค่อนข้างที่จะดีแล้ว ใช้ได้นะครับเมื่อก่อนมันไม่ค่อยดีหรอก Regen grimoire สาย heal เลือด Bronze Bronze นี่ พี วี พี โคตรโหด ยังเกลืออยู่นะคุณผู้ชมนะตอนนี้ เหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยน Water Water นี่ขี้โกงอยู่นะโหดอยู่นะครับ โอ้ Water มารัวๆเลย โอ้อันนี้ไม่เอาเลยฮะ หลาบจำมากๆ Bronze Water เหมือนรูปแบบเหมือนเหมือนรูปที่อยู่บน grimoire ก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยปะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เนี่ย ดูดีกว่าเดิมเยอะ โอ้โหแต่มันเกลือมากเลย น้ำตาจะไหล มันออกแค่สองอันน่ะ Regen กับ Reinforcement น่ะเห็นไหม มาแค่สองอันเลยนะครับอันอื่นคือไม่ออกเลย bug ไหมเนี่ย เฮ้ย map bug ไหมเนี่ยเอาดีๆเหลือเก้าสิบแปด spin แล้วโอเคอย่างน้อย Earth ก็มานะครับจะได้รู้ว่ามันไม่ได้ bug เฮ้ยคุณผู้ชมได้ Lightning ครับโอ้โห ตกใจมากผมสุ่มจนเกือบหลับนะครับในที่สุดผมก็ได้กริมัวเล่มใหม่เลยครับ Lightning ครับกริมัวสายฟ้าและกริมัวเล่มเนี่ยผมโคตรชอบเลยเอาจริงเดี๋ยวลองใช้ skill ดูนะครับ Lightning Arrow ครับ skill แรกเลย skill นี้ ฮึบ ปึ๊บ โอเค ให้โอกาสใหม่ครับคุณผู้ชม ปึ๊บ บึ้มประมาณนี้นะฮะเป็นเอ่อเป็นธนูสายฟ้านั่นเองนะต่อไปครับเป็น Lightning Slash นะครับนี่อย่างนี้ อุ้ยเท่ว่ะอุ้ยเท่นะเท่เท่เท่โดยเฉพาะ skill แรกเท่มากเพราะ cooldown อย่างน้อย มันใช้ได้เรื่อยๆนะครับ damage ห้าพันหนึ่ง อยู่นะแรงมากๆนะครับ skill ต่อไปล่ะ Lightning Slash นี่ครับ สามพันแปดร้อย ครับ ใช้ได้ Lightning Sky Breaker ล่ะ skill นี้ยังไงเอ่ย วู้ เจ็ดพันหกร้อย แรงมาก skill ต่อไปล่ะครับ Lightning Dive เก้าพันห้าร้อย ครับ คือเอาจริงแรงมากแต่ว่าผมคิดว่าของของยูโน่อะน่าจะดีกว่า ในระดับเดียวกันเนี่ยนะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้กริมัวเล่มใหม่นะครับคุณผู้ชม มันดู มันมีแค่เนี้ย คือมันน่าเศร้าตรงมันมีแค่นี้นะครับ มันควรจะมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า skill ของยูโน่มันมีแปลงร่างด้วยอ่ะอันนี้ไม่มีแปลงร่างนะครับ แต่ถ้าถามว่าแรงไหมมันแรงนะ คือมันมันฟาร์มค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเห็นไหม เนี่ยตายหมดเลยนะครับหนึ่งแถบ เนี่ย คือมันแรงแต่ว่า มันยังไม่สุดอ่ะ <laughs> น่าเสียดายนะคุณผู้ชมแต่โอเค
ก็ไม่ได้แย่
อ่า do you want to buy อ่ะ Mana Light หนึ่งพัน เยนซื้อเลยจ้า แล้วใช้ยังไงอ่ะ Mana Light อันนี้หรอ โอเค ไปอยู่ในเลขสองอ๋อ เป็นแบบว่าเป็นเสียงอ่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะมาสุ่มออร่าด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ออร่าเราเนี่ยคือ rainbow ใช่ไหมมันมีออร่าใหม่มาแล้วด้วยนะครับเป็นออร่าที่ชื่อว่า Red แล้วก็ spin เราเนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบแปดเดี๋ยวจัดการสุ่มเลยแล้วกันแต่ถ้ามันไม่ได้แล้วก็ก็น่าเสียดายอยู่ไม่เป็นไรลุยเลยผมว่าผมคงไม่เกลือขนาดนั้นหรอกเอาดีๆนะ สำหรับออร่านี่เกลือเลยไว้เลย <laughs> common ไม่เกลือก็แย่แล้วอยากได้ Red อ่ะคุณผู้ชมไม่ก็ Curse ก็ได้นะครับได้ Grey มา Grey มาอีกแล้ว โอเคคุณผู้ชมผมได้มาเป็นออร่า Thunder เนาะก็น่าจะหยุดที่ออร่า Thunder เลยแล้วกันนะครับนี่ ก็เป็นออร่าแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ก็เข้ากับกริมัวเล่มใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเลยนะก็โอเคคลิปนี้ผมจะฟาร์มค้างไว้ที่เลเวล หนึ่งพันสองร้อยสอง แล้วกันนะครับก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ใครที่ชอบนะครับฝากกันกดไลค์ด้วยและใครเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัปเดตนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับและใช่ใช่ถ้าชอบคลิปนี้มากๆอย่าลืมครับฝากกันกด sub ด้วยไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ